โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับ ก็วันนี้มีอยู่การรีวิวนักเตะปี Legendary Number กันอีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็นคิวของเอ่อโยฮันคัพนะครับนะอ่าก็มาในรูปแบบของบวกหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อยู่ Full Team Legendary Number นะครับ ตำแหน่งที่ใช้เล่นเนี่ยหลักๆก็จะเป็น ซี เอ เอ็ม นะครับ มีช่วงท้ายๆที่ให้เพื่อนๆได้โชว์บทบาทบ้าง ก็เจ้าตัวก็จะขยับไปด้านข้างเป็น อาร์ เอฟ แอล เอฟ อะไรแบบนี้นะครับนะอ่าแต่ว่าหลักๆในไฮไลท์ที่จะเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของ ซี เอ เอ็ม นั่นแหละนะครับนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเปรียบเทียบเล็กน้อยนะกับปีก่อนๆ แล้วกับปีไอคอนอะไรแบบนี้นะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับปีนี้ ก็สำหรับโยฮันคัพเนาะเอ่อในเรื่องของ เอฟ พี เนี่ยเขารู้สึกว่าจะเท่ากับไอคอนเลยนะครับนะแต่ว่าอาจจะหาบวกห้าในราคาที่ถูกกว่าได้ง่ายนะครับนะอ่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกพิจารณาแล้วกันในส่วนของ เอฟ พี แล้วก็กระเป๋าเงินของเพื่อนๆเนาะแต่ทีนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัวดีกว่านะในเรื่องของ physical นะครับอันดับแรกในเรื่องของความเร็วในเรื่องของความเร็วเนี่ยสำหรับโยฮันคัพถือว่าเป็นนักเตะที่เร็วมากๆในสเกลที่ไม่มี speed dribbler เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเรานับเขาเป็นกองกลางตัวรุกก็ถือว่ารวดเร็วสะใจนะครับแล้วก็จังหวะที่วิ่งสอดเข้ามาเนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดมากๆในการสอดหรือ overlap มาในกรอบเขตโทษแบบนี้ครับ มันมีประโยชน์มากๆเพราะว่าความเร็วของเขาเนี่ยมันจับจับยากโดนจับได้ยากแล้วก็ข้อดีของเขาคือเขามีความคล่องตัวที่โคตรคล่องครับเล่น solo queue เนี่ยสนุกมากในสเกลของบวกหนึ่งเพราะว่าเอ่อพอบวกหนึ่งแล้วมันก็แบบมีความคล่องมีความเร็วใช่ไหมแล้วก็ skill move ยังจะเป็นห้าดาวอีกด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็คือแบบโคตรของโคตรดีเลยนะในส่วนของตรงนี้นี่ครับเพราะว่าความคล่องของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าคล่องไม่ได้น้อยหน้าเนย์มาร์หรือใครที่คิดว่าตัวเองคล่องอ่ะเอามาเทียบกับโยฮันคัพได้เลยครับโยฮันคัพไม่ได้เป็นสองรองใครแน่นอนเนี่ยครับความคล่องตัวเล่นสนุกเล่นมันเหมือนทุกๆปีแต่ว่าปีนี้เนี่ยผมจะรู้สึกว่ามีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นจังหวะดื้อจังหวะแบบนี่อย่ามายุ่งอะไรประมาณนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับนะเพราะว่ามันจะมีตัวแบบนี้ที่ผมเห็นคล้ายๆกันก็คือโยฮันคัพ บี ที บี บวกแปดที่เจอบ่อยๆกับเอ่อน้องทางบ้านเนาะก็ทรงคล้ายๆกันแต่ว่าปีนี้เนี่ยแบบเฮ้ยมันแค่บวกหนึ่งเองนะเว้ยทำไมมันแบบได้ประมาณนี้เลยเหรออะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่แบบถูกใจเขามากๆแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับนะในเรื่องของการจ่ายบอลพอมาเป็นในตำแหน่งของกลางรุกเนี่ยต้องมีทีเด็ดในเรื่องของการจ่ายบอลด้วยใช่ไหมเจ้าตัวก็ไม่มีปัญหาเลยครับในการจ่ายบอลจ่ายบอลได้ดีมากๆโดยเฉพาะจังหวะเล่นแบบเอ่อเขาเขาจะโดดเด่นในเรื่องของการจ่ายบอลแต่ว่ามันจะโดดเด่นในรูปแบบของการตักข้ามหัวให้เพื่อนอ่าในจังหวะในกรอบเขตโทษหรือว่าจังหวะไม่ได้ไกลมากเนาะเอ่อเพราะว่า vision เนี่ยดีแต่ว่าน้ำหนักก็ดีนะเออแต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าเวลาแบบส่งบอลระยะไกลมากๆอาจจะแบบไม่ได้ดีสู้เท่าพวกซีดานเดอะบอยแต่ว่าจังหวะทำชิ่งสามเหลี่ยมง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับโอ้โคตรดีหรือว่าจังหวะเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็แบบแย่งบงแย่งบอลให้คู่แข่งเนี่ยถือว่าทำได้ดี มากๆนะครับนะอ่าทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของเขาในเรื่องของการจ่ายบอลคือทำได้ค่อนข้าง perfect หลังๆเนี่ยผมก็เริ่มเห็นนะหลายๆท่าน หลายๆคนเลยที่เป็นนักแข่งหรือว่ากำลังจะ turn pro เนี่ยเอาโยฮันครัฟมาใช้มากขึ้นนะครับนะเพราะว่าตัวมันเก่งจริงๆนะเอออย่างที่บอกนะครับแล้วก็ค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องต่อไปเพราะว่าในเรื่องของการยิงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยย้อนไปสมัยที่เขาเพิ่งเปิดตัวมากับเกม FIFA Online สี่เนี่ยการยิงของเขาเนี่ยมีปัญหาก็คือเบาอ่าพอๆกับไอโรเบโต บาโจเลยนะครับปัญหาคือเบาแต่ว่าในสมัยนี้นะโยฮันครัฟแทบจะทุกตัวเลยมีการยิงที่รุนแรงมากๆนะครับนะยิงในกรอบเฉียบคมนะน้ำหนักเนี่ยอาจจะถ้าแบบคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแบบสเกลสูงสุดของพลังการยิงก็อาจจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะขอถ้าเกิดเทียบกับตัวท็อปๆก็ยิงแรงเท่าตัวท็อปๆประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแต่ว่าทิศทางเนี่ยโอ้โหเฉียบขาดแม่นยำโกโกยืนถูกเอ่อเขาเรียกอะไรเกออ่ะเขาอะไร <laughs> โกยืนถูกเสานะครับยังบางทียังเซฟไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับนะเพราะว่ามันมุมมากๆเออแล้วก็ยิงค่อนข้างฉลาดนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อในเรื่องของการยิงเนี่ยมันหลากหลายมากๆยิงได้ทุกรูปแบบอาจจะยกเว้นในเรื่องของการยิงไกลอย่างเดียวแต่ว่าถ้ายิงไกลเนี่ยมันก็ยิงได้นะอ่าแต่ว่าอาจจะต้องยิงในลักษณะของยิงหักข้อนะจังหวะกระชากและหักข้อแบบเนี้ยมันถึงจะยิงได้แต่นอกเหนือจากนั้นยิงได้หมดปั่นโลไดนะในกรอบนอกกรอบเด็ดขาดแม่นยำแล้วก็ที่สำคัญนะครับเจ้าตัวเนี่ยมีทักษะที่ดีมากๆในเรื่องของการเอ่อหาพื้นที่ให้ตัวเองไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรคือนักเตะสไตล์เนี้ยจริงๆ เอ ไอ ประมาณเนี้ยมันควรจะเป็นของกองหน้าอ่ะคล้ายๆเอ่อรุดฟานิสลอยหรือว่าจะเป็นทางด้านของมาโคฟานบัตเทนอ่ะจะเป็นประมาณนั้นเลยหรือว่าจะแบบประมาณตอเรสอ่ะที่เอาแบบพวกมันไปยืนในตำแหน่งของกองกลางตัวรุกอ่ะหาช่องดีมากดึงพื้นที่ได้ดีมากเนี่ยเอ้ยเขาเรียกอะไรขยับพื้นที่ได้ดีมากดึงตัวประกบก็ดีถ้าเกิดเขาโดนประกบพื้นที่มันจะโล่งมากๆเนี่ยครับนะเอ่ออันนี้คือข้อดีของเขาคือมันค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าครบเครื่องก็ว่าได้นะครับขาดแค่อย่างเดียวคือในการยิงเต็มข้อแต่ว่าถ้าจะให้ยิงจริงๆยิงได้ไหมก็อย่างที่บอกมันยิงได้อาจจะแบบเพิ่มความง่ายเข้าไปโดยการใส่โค้ดแบบเนี้ยก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าลูกยิงเนี่ยมันปั่นได้รุนแรงมากๆนะครับนะเออการปั่นเนี่ยรุนแรงเสียบมุมถือว่าถ้าเกิดโยฮันครับมีโอกาสเอ่อได้ยิงเนี่ยเป็นเอ่อเป็นประตูได้แบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะค่อนข้างการันตีถ้าเกิดแบบเขาขยับโกไม่แบบถูกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันไม่ค่อยได้เนี่ยดูจังหวะนี้จ่ายบอลดีมากๆนี่ครับต้องชมคนรับบอลด้วยรับบอลได้และเล่นต่อได้นะอ่าโอเคต่อมา ในส่วนของทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำถ้าเล่นในตำแหน่งเดียวของผมเนาะผมจะใช้ วัน ทู ปั่นแล้วก็โยนบอลนะครับนะก็คือโยนบอลจากแนวลึกถือว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับทักษะโค้ชนี้นะครับนะก็ วัน ทู เพื่อให้เขาเติมเข้าไปแล้วก็ในจังหวะยกบอลเนี่ย patch นี้การยกบอลมันแล้วก็ถ้าเกิดเราแบบมีตัวที่เก็บบอลดีๆหรือใส่ first touch เข้าไปเนี่ยโคตรจะดีงามนะใช้คำนี้ได้เลยดีงามมากๆนะสำหรับ การโยนบอลของโยนครับแล้วก็การปั่นก็แน่นอนนะเอาไปเสริมอาวุธทีเด็ดอย่างนี้แล้ว เป็นไงถือว่าเป็นโยนครับที่ เก่งมากๆแต่ถามถึง เอฟ พี เนี่ยถ้าเกิดเอ้ยถ้าเกิดเทียบกันปอนต่อปอนเนาะยังไงปีนี้ก็ดีสุดนะครับนะถ้าไม่นับไอคอนแต่ถ้าเกิดนับไอคอนเนี่ยผมก็ยังให้ไอคอนดีกว่าอยู่ดีเนาะเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องทำมาให้ไอคอนดีกว่าอยู่แล้วยกเว้นบางตัว <laughs> บอกไว้ก่อนเหมือนอย่างเจอหลาดเนี้ยเจอหลาดปีไอคอนสู้ปีแคปไม่ได้นะปีแคปดูดีกว่าเยอะเลยครับอ่าโอเคกลับมาที่โยนครับก็ถ้าให้เทียบนะอ่อนกว่าไอคอนนิดหนึ่งคือในเรื่องของความเร็วอาจจะไม่ได้แบบจี๊ดขนาดไอคอนนะไอคอนเนี่ยเอาไปเล่นหน้าเป้าได้สบายๆมันวิ่งแบบวิ่งหลุดวิ่งหลุดเลยแต่ว่าข้อเสียของไอคอนก็คือมันไปต่อได้ยากถ้าเกิดมันเป็นบวกห้าแล้วอ่ะมันก็แบบไม่รู้จะไปยังไงต่อแต่ว่าแบบ ปี แอล เอ็น หรือ ปี บี ที บี ปี แคป ปี เอ็ม ซี เองก็ตามมันมีแกปพลังที่ไปได้ไกลกว่าก็คือเป็นบวกแปดไปเลยแบบเนี้ยอ่าถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดแบบว่ามันบวกแปดมันก็จะมี stat ที่มากกว่าไอคอนเนาะแล้วก็ เอ ไอ เขาทำมาดีมากๆอยู่แล้วนะครับนะเอ่อประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับโยนครับก็เพื่อนๆลองไปตัดสินใจดูเอาแล้วกันถ้าเกิดใครทำ full บาร์เซโลนาเนี่ยก็อย่าลืมหยิบเขาไปเล่นกลางรุกแล้วกันเพราะว่าเขาถือว่าเป็นกลางรุกที่ดีที่สุดแล้วในบาร์เซโลนาที่มีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปเทียบดินโยก็ดินโยก็ขาด weak foot สองเอ่อ weak foot เนาะอ่าแต่ว่าจริงๆดินโยมันก็ยิงได้ <laughs> สองเท้าเออมันจะมีโยนครับนะเอ่อแล้วก็โรนัลดินโญ่ที่ผมมองว่าครบเครื่องที่เหลือเนี่ยมันจะขาดขาดเกินเกินอย่างเช่นชาบีนะเดโก้หรือว่าจะเป็นยาริสลิมันเน่นอะไรเงี้ยอ่าหรือว่าจะเป็นใครก็ตามมันจะขาดหมดนะจะขาดเรื่องความแข็งขาดเรื่องความคมขาดเรื่องสรีระนะมันจะมีแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับที่เอ่อดีมากๆแล้วก็เอ่ออย่างโยนครับเอาไปเล่น full meta ก็ไม่เสียหลายเพราะผมก็โดนมาประจำนะ stream ทีไรโดนโยนครับยิงทุกทีปี บี ที บี บวกแปดเก่งมากๆนะครับนะใครมีตังก็ลองไปหาซื้อดูแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.
Musicality.